ก็คลิปนี้ครับผมก็จะมา เล่น 4v4 50 ตานะครับผมก็ ว่าเราจะไปถึงแรงไหนกันนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อ EP หน้าอัพมาจะได้มาดูทันนะครับผมก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม มาที่ตาที่1ของเกมที่1นะครับผมก็บุกมาที่ฐานศัตรูแล้วผมก็เจอตัวหนึ่งครับผมก็ยิงไปกับเพื่อนนะครับผมเขาก็พยายามต่อยผมแต่ผมก็กระโดดหนีออกมาแล้วผมก็ยิงเขาดาวไปนะครับผม ผมก็เลือกที่จะซ้ำก่อนเผื่อเพื่อนเขามาชุบนะครับ ผมก็เลยขึ้นมาชุบเพื่อนนะครับผมเห็นเพื่อนเขาดาวแล้วผมก็วิ่งลงมาแล้วผมก็เจออีกตัวหนึ่งครับผมก็กระโดดยิง แล้วก็เปลี่ยนแม็กแล้วผมก็ตอนนั้นผมหล่นผมก็เลยกระโดดนะครับแล้วทีนี้ผมก็มายิงอีกเขาก็ล้มนะครับผม ผมกำลังจะซ้ำแล้วตัวอีกหนึ่งอีกมาครับแต่ผมซ้ำสำเร็จนะครับผมก็ยิงไป ผมก็เกือบตายนะครับเหลือครึ่งหลอดเขาก็วิ่งหนีผมก็ยิงเขาตายนะครับผมแต่ตานี้ครับผม ก็ สแนปผมก็ยิงไปเพื่อนก็เก็บไปได้แล้วก็ชนะไปในเกมที่1นะครับผม และมาเกมที่2นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมดาวครับนั่นแหละแค่นั้น มาเกมที่3นะครับผมก็วิ่งออกมาแล้วผมก็ยิงไปล้มไป1ตัวนะครับผมก็เปิดวงโคโน่นะครับผมก็พยายามยิงอีกตัวที่2นะครับแต่เขาก็ไม่ตายนะครับผม แต่ทีนี้ผมก็มาแบบรอสแนปแล้วมีเพื่อนเขาก็วิ่งออกมาผมก็ยิงดาวไป1ตัวนะครับผม ผมก็แบบมัวแต่ ยิงคนข้างบนมัวแต่เล็งผมไม่รู้ว่าใช่คนหรือเปล่านะครับผมตอนนั้นคือผมยิงไปแบบมันไม่ขึ้นเป้าสีแดงผมก็พยายามจนมีศัตรูมาข้างหลังนะครับผม และเพื่อนของเราก็ ยิงแล้วก็กระโดด แล้วก็เอาหน้าจอพลิกแล้วก็ยิงเพื่อนของเราก็ ยิงยิงยิงเขาก็ ยิงเพื่อนสองคนของเราก็ สุดท้ายเขาก็ล้มนะครับผม แล้วทีนี้ก็ล้มอีกตัวนะครับผม แต่เพื่อนของเราก็เก็บไปได้นะครับผม เราดูครับ เราก็ชนะไปในเกมที่3นะครับผม และต่อมาที่เกมที่4นะครับผม ผมก็ได้ซื้อ ปืนเขาเรียกว่าปืนอะไรปืนใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ได้ซื้อปืนนี้ผมก็เลือกที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับผม เพื่อที่จะโคบเพื่อนนะ ผมก็โดดขึ้นมานะครับผม โดดขึ้นมา แล้วผมวิ่งมาแล้วผมเจอศัตรูหนึ่งตัวครับผมก็ยิงไป3นัดเขาก็ล้มนะครับผมก็เกือบตกครับผมก็เลยวิ่งกลับมา โอ้ขอไปกับเสียงรถ แต่ทีนี้ ผมก็กระโดดออกมาอีกผมก็เจออีกตัวนึงครับผมก็ยิงไป3นัดที่ยิงมันควรจะตายนะครับแต่มันบั๊ก damage ครับมันก็เลยไม่ตาย โอ้ผมก็ซ้ำไป แต่ทีนี้ผมก็เลือกที่จะกระโดดลงไปเพื่อช่วยเพื่อนนะครับผมแต่ เพื่อนก็ตายแล้วครับ น่าเศร้า ผมก็เจ็บ Barrett มานะครับผมก็ยิงไปยิงไปยิงไป2นัดแค่นั้นครับเขาก็ตายนะครับผมเราก็ชนะไปในเกมที่4นะครับต่อมาต่อที่เกมที่5นะครับผม ผมก็ยิงยิงไปยิงไปแล้วเขาก็ล้มนะครับผม อีกตัวหนึ่งผมก็ยิงไปยิงไปอีก ยิงไปเขาก็ล้มผมก็จะพยายามซ้ำนะครับผมแต่ผมก็กลัวแต่ทีนี้เหลือผมคนเดียวนะครับผม ก็ Barrett 1นัดครับเขาก็ล้ม1แล้วก็ผมก็เจ็บไป ในเกมที่6นะครับผมก็ชนะไปนะครับผม ตัดมาที่ตาที่2เกมที่1นะครับผมเพื่อนก็แบกเราเราก็ชนะไปนะครับผมเกมที่1ก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็มาที่เกมที่2นะครับผมก็เลือกที่จะบุกฐานศัตรูนะครับ เพื่อจะอ้อมหลังมายิงนะครับผมก็ทำสำเร็จครับผมก็ ยิงล้มไป2ตัวนะครับผม แล้วก็ลงไปเพื่อจะซ้ำนะครับผมเพื่อจะซ้ำเอาปืนยิงไกลนะ แล้วผมก็ได้ปืน P90 มาแล้วผมก็ลากหัวขึ้นไปแล้วก็ผมก็เจ็บไปได้นะครับผมเกมที่2แล้วก็ชนะไปนะ มาต่อที่เกมที่3นะครับผมมาเจอตัวหนึ่งหลังไอ้วอลครับผมก็พยายามยิงไปเขาถือลูกซองนะครับ แล้วก็เจออีกตัวหนึ่งข้างหลังนะครับผม ก็ไปกับเพื่อนครับก็ยิงไปแล้วก็เพื่อนก็ดาวผมก็ชุบเพื่อน แล้วก็ปั๊มยาอะไรให้เรียบร้อยเพื่อจะไปบวกกับศัตรูนะครับ แต่ศัตรูเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผมศัตรูโดดลงมาจากทางหน้าต่างนะครับผมก็ยิงพยายามยิงช่วยเพื่อนนะครับผม เพื่อนก็เก็บไปได้นะครับผมแล้วก็ชนะไปในเกมที่3นะครับผม มาต่อที่เกมที่4ครับผมเล่น AW กับ P90 นะครับผมก็พยายามยิงไปเพื่อนโดนหัวเป็นนัดหนึ่งแล้วนะครับผม ก็จะกระโดดไปยิงแล้วก็ยิงโดนอีกนัดหนึ่งนะครับผม ก็ AW ผมพยายามเล็งครับแต่เล็งไม่โดนนะครับผม จากวันนี้ผมโดนแบบศัตรูล้อมนะครับผมก็ตั้งไอ้วอลนะ ผมก็ยิงไป ล้มไป1ตัวนะครับผม และผมไม่เห็นศัตรูมาด้านข้างนะครับผมก็โดนยิงไป ล้มไปนะครับผมแต่ศัตรูเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผม และทีนี้เพื่อนก็กำลังบวกอยู่ครับเพื่อนก็พยายามช่วยสุดชีวิตนะครับผมแต่มันช่วยไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าวงมานะครับผม ก็ศัตรูล้มไป1เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับผม ศัตรูก็ โผล่มานิดนึงครับแล้วก็กลับไปครับผมเพื่อนก็ลากหัวนะครับผม แต่ ทีมเราเหลือทั้ง3ตัวนะครับผมเพื่อนก็ยิง ชนะไป ในตาที่2นะครับผม ก็ ผมก็ ขึ้นอยู่ที่ Silver 2 ตัดมาที่เกมที่3นะครับผม ผมก็ยิงไปเปิดวงโคโน่แล้วเขาก็หลบแล้วเขาก็วิ่งเข้ามาชาร์จผมผมก็เจ็บไปได้1ตัวนะครับผมแล้วก็ผมก็พยายามยิงจะยิงช่วยเพื่อนนะครับผม แต่เพื่อนก็ดาวไปครับตอนนี้เหลือ 3-3 แล้วครับดาวคนละ1ครับจังหวะนี้เพื่อนผมก็ดาวอีกตัวแล้วครับผม ผมก็จะตามไปติดๆนะครับผมสู้เขาไม่ไหวจริงๆเลย แต่ทีนี้พวกเราก็เหลืออีก1-4ครับผม ก็ตามที่คิดนะครับผมตานั้นผมก็แพ้ไปนะ แล้วก็มาต่อที่ตาที่2นะครับผม ก็ผมก็พยายามอ้อมหลังมานะผมก็วิ่งหานะครับผม ผมก็งงเอ๊ะมันอยู่ไหนมันก็ยิงมาเลยครับ2นัดนะครับผมเกือบตายผมกลับไปสวนแล้วก็ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม และผมก็พันยาก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยซ้ำนะครับผม แล้วก็เราก็ชนะกันไปนะครับผมในตาที่2นะ แล้วทีนี้มาต่อที่ เกมที่3นะครับผม ผมก็ เจอตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อนก็ไปอยู่กับเขาผมก็ยิงไป2นัดแล้วก็ยิงไปอีกนัดหนึ่งครับแล้วก็ดาวไปแล้วผมก็ชุบเพื่อนนะครับผม ชุบเพื่อนแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งครับผมพยายามกระโดดยิงแต่เขาวิ่งขึ้นไปข้างบนครับผม แต่ทีนี้ผมก็โยนระเบิดขึ้นไปแล้วเขาก็ลงมาชาร์จผมครับผมก็กระโดดออกมาแล้วว่าผมก็โดนยิงครับผมเกือบตายนะครับผม ผมก็ต้องรีบพันยาก่อนนะ รีบพันยา และทีนี้ผมก็เรียน1-1กับอีกตัวนะครับผมก็พยายามยิงอยู่ครับผม ยิงเรื่อยๆครับ ผมก็ ว่าจะหาที่ลงไปแบบ ลอยหลังเขาอะไรประมาณนี้ครับผม วงมาแล้วก็ผมก็กระโดดลงไปนะครับผม ผมก็ไปหลบหลังกำแพงแล้วผมก็เห็นตัวเขาเขาน่าจะไม่เห็นตัวผมนะครับ ผมก็ยิงออกไป2นัดแล้วก็ชักปืนแล้วก็ยิงไปแล้วก็ชนะไปได้ในตาที่3นะครับผม มาต่อที่เกมที่4นะครับผม ก็ ผมก็ยิงไปยิงไม่โดนนะครับผม ผมก็รีบหลบแล้วก็อีกตัวมาผมก็ยิงนะครับผม ผมก็วิ่ง วิ่งเพื่อจะแบบหามุมยิงนะครับผม ผมก็เจออีกตัวผมก็ลากขึ้นหัวไปแล้วเขาก็ล้มไป2ตัวนะครับตอนนี้เดียวผมคนเดียวกับอีกตัวหนึ่งผมก็รีบ ที่จะโยนระเบิดนะ ผมก็มาข้างหลังครับเหมือนเขาจะไม่เห็นผมครับผมก็ยิงเบ้าไป1ดอกครับแล้วผมก็ยิงไปอีกทีนึงแล้วเราก็ชนะไปนะครับผม มาต่อกันเลยครับผม ผมก็วิ่งมานะครับผมพยายามเข้าชาร์จ ใช้ระเบิดครับ ก็โยนขึ้นไปครับ ก็ไม่มีอะไรครับ แตก ก็ชนะไปนะครับผม ตัดมาที่ตาที่ 5 เลยนะครับผม เพราะว่าตาที่ 4 ก็ ยิงแบบ ก็ 4-0 เลยครับผม มันก็เหมือนกับตาที่ 5 เลยนะครับผม ผมก็เลยแบบเอามาเฉพาะตาที่ 5 นะครับผม ก็เก็บไปได้ 2 แล้วก็เก็บไปได้หมดทุกตัวแล้วนะครับผม ตัดมาที่เกมที่ 2 นะครับผม ก็ ยิงไปครับผม ผมก็พยายาม snap ยิงนะครับผม ก็ยิงให้แบบ เลือดศัตรูลดเยอะที่สุดนะครับผม ผมก็ต้องพันยาก่อนนะ แล้วผมก็ตัดสินใจเลือกที่จะวิ่งเข้าชาร์จ แล้วก็ นั่งรอโยนระเบิดนะครับผม ชาร์จระเบิดครับ แล้วก็โยนขึ้นไปครับ ตูมแตก 2 นะครับผม ก็ว่าจะขึ้นไปช่วยเพื่อนนะครับผม แต่ ชนะไปก่อนนะครับผม ตัดที่ เกมที่ 4 ครับผมกระโดดเข้าไปชาร์จเลยครับ กระโดดเข้าไปชาร์จมีประมาณ 4 ตัวครับ ผมกระโดดเข้าไปชาร์จจนหมดแม็กรัวรัวรัวแม็กก็ เก็บไปได้ 0 ตัวนะครับผม เพื่อนลาดหมดนะครับผม ก็ชนะไปนี่